สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับผมครับให้ FC แฟนคลับทั้งช่องครับมื้อนี้เดินทางมาที่วัดปู่40ครับพี่น้อง ครับมารับชมนำกันครับผมครับปู่เน้นชุดบนล่างเนาะครับ งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2565ครับมารับชมนำกันครับว่าปู่ครับเน้นชุดบนชุดล่าง ปู่ว่าวงกลมให้เม็ดเดียวตัวเดียวเท่านั้นครับผมเอาจังเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกัน ไปรับชมรับฟังนำกันครับ มาตลอยเอ็ดดีครับผมโอ้ครับแม่เพิ่นเดินทางมาจากรอยเอ็ดครับมาเปิดดวงน้ำปูบ่ครับ แม่เพิ่นมาเปิดดวงน้ำปูครับท่านผู้ชมครับผม เอาครับ จังรอรับชมรับฟังเนาะครับพี่น้อง
สินจ้ะ
มาจากกาฬสินธุ์
จ้า
ครับผม
โอ้ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ
ดีบ่ครับหรือจังใด
มันตรงกันก็เลขอันเล่าให้เน้นไหม
บ่ครับตัวใดเลยแม่คือว่าตรงกัน
ทะเบียนรถ
ให้ไปเบิ่งเอาเอง
ครับ
ให้ไปเบิ่งเอาเอง
ฝันเกี่ยวบ่แม่หรือจังใด
บ่ฝันเกี่ยวหรอกบ่เบิ่งคลิปอันบ่าวเฒ่านี่ล่ะ
ครับผม
เพิ่นเลยว่าให้เน้นมัน เน้น76
เน้น76ติครับ
จ้ะ
โอ
ทะเบียนเลย้เป็น09076 ทะเบียนรถ
ครับ
ก็เลยโอ้ยก็ถือทะเบียนรถเฮาแต่แม่นสิเพิ่นคืออยู่คนละหม้องกันเด้
ครับ
คันแม่นมัน ออกตัวนี้เนาะ มันแม่งหลายเติบ
เอาแม่แล้วของปูจดเอายังครับของปู
จดแล้วจ้ะ
จดแล้วบ่ครับผมเอาไปฟังไปชมน้ำกันครับผม
จดแล้ว
ตาจันโทปัณณะโสยะถามะณิโชติระโสยะถาอภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง ภะวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตา
รับพ่อน้ำกันครับท่านผู้ชมครับ
สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆังสุติตังสุขโนสิมุตโตจะสุขตังพมจาริสุปะทักขินังกายกัมมังวาจากัมมัง ปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปะทิทิเตปะทักขินาปะทักขินานิกัตวานรปันตเถปะทักขิเน
สาธุครับปู ครับ
ได้เป็นมุ่นต์โชคลาภ
ครับเอาแม่มาชมน้ำกัน ครับปู
ไปนั่งว่ากับพ่อ
สรุปแล้วเนาะครับปู
สรุปบน
สรุปบน
สรุปบนสรุปล่างแล้ว
สรุปบนสรุปบนสรุปล่างแหละครับท่านผู้ชม ครับ โอ้ชุดบน
บน
คู่เดียวเลยบ่ปู
เอาเม็ดเดียวไปเลย
เม็ดเดียวไปเลยนี่ครับ
<laughs> มันนั่นด้วยมันนั่นด้วย
ครับผม
เปลี่ยนทุนก็ว่า
วงกลม กับ58นี่ตรงๆบ่ปู
ตรงๆพร้อมไม่ต้องกลับ
58ตรง
62ก็ไม่ต้องกลับ
ๆนี่ครับ
ตรงๆ
ชุดบน47 48 57 58
อยากจะเคิงค่ะ
ปู ปูวงเน้น
ค่ะ
58
แมน
ครับปู
58
58
58ตรงๆบนอย่างเดียวพร้อม
ครับผม บนอย่างเดียว
แต่มันออกล่างกันแล้วแต่มันสิไป
ครับปู
แต่ว่า62
58 5
62มันจะเป็นงวดที่31ไว้นะ
ครับ
62
62จะเป็นงวดที่31
แม่น
ครับปู
เป็นงวดที่31 งวดที่แล้วมันจะมีอยู่2คู่
อ่า ครับ
เฉพาะสูตรมันจะมี0108
ครับ
นั่นล่ะ0108แต่ว่าเฮาบ่เอาเก้า
ครับ
เฮาบ่เอา8กับ0
ครับปู
เฮาบ่เอา08 01มันบ่คืองวดก่อน
ครับผม
มันไปออกตัวบ่คือเนาะเฮามันคือเลขเก้านะงวดก่อน
ครับ ครับปู
ล่ะ
อืม
เฮาเลยเอาตัวดับเป็นตัวเด่นเลยดับซนเด่นเลยรับหูรับตาเอาเลยนะงวดที่แล้ว
ครับ ครับปู
มันเป็นออกต่อ เป็นงวดที่30งวดนี้เป็นงวดที่31มันจะมี62เม็ดเดียว
ครับ 62เม็ดเดียวโอ้ครับ
อันนี้คือสูตรเต็มของมัน
สูตรเต็ม
หลัก10จะมี5ตัว หลักหน่วยจะมี5ตัวมันจะเป็น25ชุดมัน
ครับปู
ล่าง
หลักสิบมี0 3 4 6 7หลักหน่วยมี1 2 5 8 9ถ้าจับหลักสิบหลักหน่วยนี่38ก็จับได้มาปูในชุดเต็ม
แม่น
ครับ อืม
ปู่ขอฝ่ายผูกแขนนำนะจ้า
ครับ
ไปไว้แต่ร้านก่อนมาปีใหม่
<laughs>
เขาไปเก็บลงมาอีกนะเด้อ
นี่ครับท่านผู้ชม62ถ้าชอบ หลักสิบหลักหน่วยจับใส่ได้เล่นมาปู
แม่น
ครับนี่ครับ
หลักสิบหลักหน่วยเขาจับ จังซั่นเลยแบบตรงๆเลยแต่ว่าเขาคัดให้
62 ครับปู
แค่เม็ดเดียว
62คู่เดียวเม็ดเดียว
คันเฮามักหลายสุดกะ ตามนั้น
ครับถ้าชอบหลักศูนย์กับ01 02 05 08 09เนาะปู
แม่น
ครับ
มันจะเป็น25ชุดเท่านั้นชุดเต็มๆใหญ่ๆมัน
ชุดเต็ม25ชุด
25ชุดตรง
ครับผม
ตรงๆแต่ว่าเขาคัดเอา แค่ คู่เดียว
ครับ
เขาเน้นๆเลย
โอ้
หลักสิบมันเป็น6ตัวเดียว
ทุก หลัก16ตัวเดียว
หลักหน่วย2ตัวเดียวจังซี่นะ
ครับปู
อันดับ
อืมครับท่านผู้ชม นี่ครับ
มันบ่ทันได้หลุดดอกคันเฮาเฮ็ดแบบนี้เอาแบบนี้นะ
ครับ โบลงให้ตัวกันตัวร่องเล่นโมปู
บ่มีตัวกันตัวรอง
ครับ
คันตัวรองก็ซุ่มนี่เด้ <laughs> ซุ่มบ่ได้จับนี่เด้
นี่ครับท่านผู้ชม
คันรองมันก็รองหลายพุ่นเด้
เอาตัวปูนี่ล่ะให้ออกเป๊ะโลด
อ่า ออกเป๊ะเลยแม่
จ้ะ
เฮาวัดดวงไปเลย
ครับ
เอา
นะ
ครับผม
ตรงๆเลยนี่ล่ะมัก
มัก มักบ
บนตรงๆล่างตรงๆ
เอาว่าตัวเดียวๆเป๊ะโลด
ครับตัวเดียวๆเลยเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
ครับผม
ทุ่มใส่ตัวเดียวโลดื
อ มครับ
คันปู่วงให้แล้วเพิ่นว่าแล้วก็แม่นเพิ่นตัว
ครับผมอืมครับ
สั่นบ่มาไกลปานนี้ดอก
<laughs> นี่แม่ ชุดบนนี่ครับ 58ตัวเดียว
ก็มาเปิดดวง เบิ่งคลิปก็เบิ่งของบ่าวเฒ่าก็เบิ่ง
ครับ ครับแม่
กดให้พร้อมแล้วก็ มักปู่นี่ล่ะมักเลขปู่
ชุดเต็มล่างนี่ 25คู่นะปูเนาะ
แม่น
มาเปิดดวงพร้อม
ครับผม อืม ชุดบนนี่ ชุดบนนี่ วงให้คู่เดียว58เลยบ่ปู
แม่น
ครับ
เอาเน้นๆไปเลย
เอาเน้นๆไปเลยครับปูว่า ครับ ชุดวิน
บอกไปเลยแล้วเอาไปด้วยเลย
ครับปู <laughs> ครับ ชุดบนชุดวินเนาะปูเนาะ4 5 7 8ถ้าวิ่งวิ่ง7กับ 8 ครับปู
แมน 7กับ 8งวดที่49
ครับ
7กับ8
7กับ8จะมาหลักหน่วยบ่ปู
เป็นไปได้
เป็นไปได้
แมน
ครับผม
ผู้งวดมันก็มาหลักสิบหลักหน่วยได้แต่ว่างวดนี้บ่ให้มาหลักสิบ
อืม ครับ ครับ ให้มาหลักหน่วย
มาหลักหน่วย
ครับปู 62นี่คือมั่นใจคักแต่ปูคือฟันให้เลยคู่เดียว
ฟันให้เลย
โอ้ หกมาหลักสิบแน่นอนติปู
แมน
ครับ
งวดก่อนมันก็เป็นศูนย์หลักสิบ
แมนครับ
งวดก่อนนั่นแต่ว่าเฮาหนึ่งเอาตัวเลขเก้ามา
ครับ
เอาเลขดับนี่ว่าดับชนเด่นนะ
ครับ ครับปู
นั่นละมันเป็นออกตัวเด่นมันคือเก่า
อืม ครับ
นั่นละ
อืม
ฝืนธรรมศาสตร์บ่ได้
ครับปูอืม
วันเฮาก็ปล่อยมันไปเป็นตามธรรมศาสตร์ของมัน
ครับ บ่ต้องมีตัวกันตัวร่องเนาะปูเนาะ
แม่นบ่มีตัวกันตัวรอง
เอาตัวเดียวไปโลด ครับ
งวดก่อนกันเฮาฟันแบบนี้มันก็จะเป็น08ตัวเดียว
ครับปู
มันสิบ่มี91 96 97 98ดอก
ครับผม
นั่นล่ะ
อืม
1 1678งวดที่50มันเบางวดก่อน
ครับผม
บัดนี้งวดนี้มันก็อยู่นี่ล่ะ
ครับ
นี่ล่ะ เฮาบ่เอา เฮาฟันตัวเดียวเลยหน่วยชนหน่วยนะ
ครับ
เฮาเอาตัวที่งวดที่51มาป่ะ งวดที่51มาชนหน่วยตัวนี้เห็นบ่
ครับ
มันก็จะได้มันก็ชนกันที่2ตัวเดียว
สองตัวเดียว
งวดก่อนเฮาเอาตัวนั้นเอา1678แม่นบ่ล่ะ
ครับ
มันมาส่วนกันมันสิมาส่วน1กับ
ครับ
8หลักศูนย์มันหลักสิบมันจะเป็น0เห็นบ่
ครับ
มัน คันเอาเต็มมันมีอยู่2ตัว9กับ0แต่ว่ามันส้น0หลักสิบ
ครับ
นั่นล่ะ มันเฮาปันมาเรียกเอาตัวที่มันดับเอาออกมา
ครับผม
มันกับออกตัวบ่ดับคือเก่า งวดนี้เอาแท้ๆไปเลย
เอาแท้ๆเลยนะปูเนาะ
แท้ๆไปเลย
เอาแท้ๆแข็งๆไปรถครับ
เอาซั่วๆไปเลยเฮา
ครับ นี่ครับ หลักสิบล่าง03467หลักหน่วย12589ครับ
ยังมาได้ในหลุดเด้
อ่า
30งวดรวด
30 งวด
ใน 25ชุดนี้
หลักสิบหลักหน่วยเนี่ยมันบ่ปัว
แมนหลักสิบหลักหน่วย
ถ้าจับ
หลักสิบนี่งวดที่ 34หลักหน่วยงวดที่ 31เฮาก็เลยว่าเมื่อเฮามาส่วนกันแล้วมันจะสถิติอยู่ที่30งวดรวด
ครับ ครับปู ครับ
งวดนี้เป็นงวดที่31นะ
ครับ
มันเขาเลยมาคัดเน้น เอาหลักหน่วย งวดที่51มาส่วนหลักหน่วยที่ งวดที่31มันจะส่วนกันที่2เม็ดเดียว
ครับ
มันเขาเอาหลัก10มาส่วน หลัก10มันจะเป็น6กับ8งวดนี้เห็นมา
ครับ
งวดก่อน9กับ0เขามาส่วนหลัก10มันแล้วมันจะได้ 0งวดนี้6กับ8
ครับ
6กับ8มาส่วน0ได้ตัวใด6กับ8มาส่วน0 6กับ8มาส่วน0 เอามาส่วนนั้นหลัก10มันน่ะ
ครับ อืม
6กับ8มันมีแต่6มา8 บ่มี
มีแต่หกครับปูแปดบ่มี
นั่นเห็นบ่
ครับ
6เม็ดเดียวบ่
หกเม็ดเดียว
นั่นล่ะ
ครับปู
งวดก่อนเฮา9กับ0มาส่วนหลัก10
ครับ
มันจะชนกันที่0
ครับผม
แต่ว่าเฮาผลบ่มัก0
ครับ
เฮาก็เลยเอาเก้าเอาโตโดดๆมันออกมาลวดนั่นนะตัวเด่นมัน
อ่าครับปู
ฝืนธรรมศาสตร์ <laughs> งวดนี้เฮาบ่ต้องฝืนเฮาเอาตามนี่เลย
บ่ต้องฝืนเลยเนาะปู
เอาตามธรรมดาธรรมดา
คือว่าจับให้ คู่เดียวเท่านั้นล่าง
แม่นจัดให้นิ่มๆเลยงวดนี้ <laughs>
<laughs> เอาครับท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอครับพี่น้อง
บ่ต้องล่นไฟบ่ต้องดับยากเลย
ครับ ปูเน้นย้ำให้แล้วครับผมถ้าบ่ชอบตามที่ปูจับให้ครับปูกวาหลักสิบหลักหน่วยล่าง30งวดยังไม่หลุดนะปู
แม่น
จับเอาในชุดหลักสิบหลักหน่วยได้ครับผมแต่ว่าถ้าฟันตามปูงวดนี่คือ62เป็ดเดียว6หลักสิบครับชุดบนครับปูวงกลมให้แล้วครับผม58ตรงๆคู่เดียว47 48 57กติดไว้นำเด้อครับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะนี่ครับชุดวินปูครับ4578วิ่ง7กับ8ครับท่านผู้ชมนะครับเนาะแคปหน้าจอ
เลขวินยังไม่หลุดเด้อเลขวิน
กับ เหล็กวินยังบรุษนะปูเนาะกับขอบบุญขอบคุณปูครับท่านผู้ชมครับ เอามักบ่แม่
มักอยู่
58หน่อยๆนะครับเนาะ
โอ้คันเราบ่มักเราบ่มา <laughs>
<laughs> เอาครับพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
มาเปิดดวง